สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เรามากับใคร
ไอ้บ้านกรวด
พระเอกมันเกลือ
เอากับข้าวมาให้ทีมงานครับวันนี้ ตามคำเรียกร้อง FC หน่อย
ใช่ไหม FC ได้ร้องว่าอะไร
เรียกร้องว่าไม่ไปหาทุนหนึ่งบ้าง
ฮะ
มาแล้วนะครับ
เป็นเฒ่าแก่เองเลยวันนี้
วันนี้มาส่งข้าวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราแกล้งทีมงานดีกว่าเนาะ
ใช่
ว่าแบบเดี๋ยวเราไม่ต้องลงจากรถเราบีบแตรเอ้ยไปถึงเราบีบแตรให้มาเอากับข้าว
ข้าวเอง
เฮ้ย อันนี้เว้ยพันกวด วางแผนเลยครับโอ้โห
วางแผนเลยวันนี้
เป็นเฒ่าแก่เลย ดู ได้กับข้าวได้อะไรบ้างได้ไข่เหรอ
มีไข่แล้วก็มี แกงถุง
แกงแกะวะ ฮะ
แกงพะโล้
แกงแกะ
ใช่ แล้วก็มีอันนี้
มีอะไรอันนี้
ยาบำรุงร่างกายของทีมงานหลังจากที่ทำงานกัน
พลัง40บ่
พลัง40กับ พลังช้าง ม้ากระทืบลง
มากระทืบลง โอ้
เอ้ยช้างกระทืบลง ก็หมายถึงเบียร์แหละ
ช้างกระทืบลง
หมายถึงเบียร์แหละ
ทางเข้าบอกที่เหลือเลยวะ
วิ่งไปได้ไง
วิ่งสองทีมงานนั่นนี่มีทีมงานข้างในอีกทีมงานหนึ่ง
เนี่ย ทีมงานอะไร นู่นบอก
ทีมงานอยู่ข้างในทีมงานอะไรไม่รู้ปิดกระจกสนิทยัง
สนิทแล้ว
ฝุ่นเข้า
อ๋อจมมาหมับ
เออนั่นแหละ เราก็จะถึงแล้วครับ
ว่าทำไมต้นเล็กแต่
อันนี้อื่นเลิกทำนาแล้วนะนี่อื่นปลูกมันเลย
ปลูกมันนาอ๋อมันนา ต้นเล็กแบบนี้มันนา
มันนากับมันเขาเรียกว่ามันอะไรมันนากับมันอะไร
มันนากับมันสวน
มันสวนอันไหนดีกว่า
ก็ถ้าพูดง่ายๆมันอยู่ที่ฤดูด้วย
บอก
มันนา ถ้าฤดู ที่เขาไอ้นี่เอ้ย มันนาจะดีกว่าเพราะมันนาเขาจะ ขุดออกก่อนเขาจะ ปลูกก่อน
อืม
แล้วเวลาพอมันใหญ่ปุ๊บมันอยู่ได้ประมาณ4 เดือน
อืม
แต่ถ้ามันสวนแล้วแต่เจ้าของ ส่วนมากถ้านานสุดก็ประมาณ 5-6 เดือนอ่ะมันสวนอ่ะกว่าจะได้ขุด
อืมมันสวน
มันอยู่ที่ตามระยะเวลาด้วย โอ้
โอ้นี่มันสวนใช่ไหม
มันสวน
ไทยยกร่องเลยครับ
หรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันนาเขาจะยกร่องแบบต่ำๆถ้ายกสูงมันจะไม่เกิดมันจะตายหมด
ใช่ไหม เฮ้ยเราจะวิ่งลงแต่เราจะบีบเตรแกล้งเหรอ
แก่
วิดวิดเนี่ย
อาหีปิดปิดเนี่ย
มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ใครเนี่ย
ฮะ ไม่รู้
FC จันชูบอก
<coughs>
ตั้งแต่ทำซีเกอร์มานี่เนาะอ๋อ
เขาจะรู้ไหมว่าเป็นเราไม่ว่าเขาจะรู้ไหม
เขาไม่รู้หรอกกระจกไม่มองเห็น
กลับรถเลย
เอาวิ่งอยู่สองคันเองไง
ฮะ
วิ่งสองคันนี่นะ
ไหนวิ่งอะไรสองคัน
นั่นนะรถพี่ตาลกับรถพี่ต้อม
เคยแต่สองคันโจ้
ไปดูทีมงานข้างในไหม เขาทีมงานอะไรหรอ
ฮะ
มีด้วยนี่แถวนี้มันมีรถเจ้าของรถแมคโครด้วย
ไม่ คืออาจารย์ชูครับอาจารย์ชูไอ้ ไกลกัน เฮ้ยจะไม่วิ่ง อ่า
ไอ้
มาเลยมาเลย พี่ตาละ ไม่มีอะไร พี่ตายกไปแล้วพี่ตายกไปแล้วก็
โอ้ยโอเค สวัสดีครับ ไอ้ปิดปิดแน่
ไม่ต้องบอก
ไอ้เย็ดกันนะคะที่รักแน่
เออ ปวดแขน ได้กี่เที่ยว ได้กี่เที่ยวพี่ตา
ขุดถม
เขาให้ตังค์มาซื้อหรือเขาซื้อให้
ก็ซื้อกันแหละ
ซื้อไว้อยู่บ้านแล้วก็ขับรถมา
เป็นไงนะ
ได้ก็แล้วกี่เที่ยวพี่
25
<coughs> แล้วสองคนนั้นไปไหน กลับบ้านเนาะ
ปักไข่เนาะ
โอ้
อย่าดูพูด
นี่ว่าสองคนสามคนติดหีน่ะ
ว้า
เออสามคนยังมีคนหนึ่งขับกระบะ ขับกระบะ ไอโบซีไอโบ3,000ปาก44กลับบ้านด้วย
ฮะชูกลับบ้านเหรอ ทำไมฉีดวัคซีน
ไม่ได้กลับแล้วไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ทำไม
เกมไม่มา
<laughs> เฒ่าแก่ฝากตังค์มาอยู่ดิ
นั่น
ฮะ 10 บาทมาซื้อน้ำแข็ง
ผิดหวังเลย
เอาไหมตังค์วันให้ยืมก่อน
เดี๋ยวมา
จะกลับพี่กลับบ้าน
มาตอนเช้าไง
จะเอากี่บาท
ทำอะไร
มันเป็นธุระ
หรือนี่
มันเป็นธุรกิจยังไง
เออ
เฮ้ยน้ำมันเต็มเขื่อนแล้วไม่ระบายก็เขื่อนแตก เมียเห็นเมียโพสต์อยู่ถ้าได้กลับบ้านนี่ไปเที่ยวตรงนี้ เมื่อไหร่จะพาเมียกลับลาวทุกที
กลับถ้าเอ้ยให้ไปสั่งไอ้หมอนข้างแล้วกินลูกหน้าเมียมาแล้วเจาะรูด้วย
FC ส่งจิมกระป๋องมาให้อยู่จันชูน่ะจะเอากี่บาทเลยตังค์สดมี400
พี่ต้อมได้อะไร
ถ้าตังค์โอนน่ะมีอยู่จะเอากี่บาท
ไปประตูกินเหล้าเลย
เช็คไว้นนท์เช็คเที่ยวส่ง
ไม่ผมจะให้พี่ไปเนี่ยจะได้ผมจะได้โทรบอกไอ้ดันนั่นที่มันดาวจากผมอ่ะ
ดินติดเยอะขนาดนี้เลยนะพี่
เฮ้ยพี่ติดไว้
ว้าถ้าติดขนาดนี้เอ้ยเมื่อกี้พุ่งกี้
ต้องเอากระดาษมาให้มันเขียน
เอากระดาษปากกาพี่
บทรถเลยหนูสมุดอะไรทำกาสมุดมาสมุดยังไง
โอ้โควิด
ไกลแล้วแหละ
นี่ได้กับข้าว
ภูมิเก้เลย
โอ้
นนท์
ฮะ
ไอ้ในทำเชิงไม่สบายโอ้กลับบ้านแล้ว
ครับ
ผมมีพี่ทำงานเจ็บปวดอยากนวด
โอ้ของแซ่บเลยนี่ อยู่กินข้าวนี่ก่อนเนาะ
ไม่ให้กินหรอก
มาเพื่อกินข้าวโดยเฉพาะเลยนะพะโล้
เฒ่าแก่มา
ฮะ
เอาขึ้นรถ
ไงเงินล่ะเนี่ยไม่มีเงินแล้วนี่
เอาสมุดมา
ไหนพี่เราแกอยู่ไหนเนี่ยฮะพี่เราแกอยู่ไหนเนี่ย
จานชูทำร้ายวัยรุ่นครับดราม่าเลย
พี่เราแกอยู่ไหนไอ้โอเคนู่นเนี่ย
เอา
เช็คเที่ยว
อันนี้ของไอ้อาร์ม25เที่ยวพี่
ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมเช็คเที่ยวก่อน
เดียว
มาเหมือนกัน